วันนี้เราจะพาทุกคนไปพักผ่อนหย่อนใจ สูดอากาศบริสุทธิ์จากธรรมชาติ เล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำและพายเรือให้สนุกสุดเหวี่ยง แวะรับประทานอาหารที่คาเฟ่วิวหลักล้าน และไหว้พระทำบุญที่สักครั้งในชีวิตทุกคนควรได้ไปสัมผัสใน Walk the Park ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ
เราพร้อมกัน
รถไฟเยี่ยมงนอนท่านี่มันดูปลอมเลยสัส
นอนอย่างนี้นะ
เออนอนไปนอนไป
กูนอนอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ยเหี้ย
เอ๊ะน่ารัก ไอ้เหี้ยกูแค่กูหลับตากูก็เป็นพอสมควรแล้วจะแซวอีก
ถึงแล้วฮะ ถึงแล้วฮะ เจ้าของบอกครับ เจ้าของที่นี่บอกครับ
แม่นแม่นแล้ว อยู่จังหวัดอะไรวะได้พูดภาษาถูก
เหมือนที่ไปเหนือ
ที่แบบเขาใหญ่อยู่แล้ว
อืม
เหมือนแกงแล้วเปล่า
โอเคมาถึงก็เล่นก่อนเลยจะ เดี๋ยว เอาหนังยาง
อันนี้ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ต้องรัดอีก
ปล่อยมึงอะปล่อย
ไม่ต้องยุ่ง
ไปล้างตัวไปล้างตัว อุ้ยเย็น
โอ้ยเย็น
อุ้ยเย็นมากเย็นมาก
หนาวเลยแหละ
โอ้โห
หวยได้แล้วเนี่ย
เป็นผู้ประสบภัย
เย็น รอนี่พี่หล่อมานี่รอนี่
เอามายืนรอยืนรอเมื่อไหร่มันจะเต็มอ่ะ
ลองปีนขึ้นดูไหม
เย็น เย็นสัตว์
มันเอียง เดี๋ยวอยู่บ่อนี่อยู่บ่อนี่
ผมจะไปสไลเดอร์ไอ้ตรงนี้มันสำหรับเด็กน้อยของเราของจริงตรงนู้น
นะ
ตรงนู้น
ไปขาด
ก่อนจะขึ้นเราพามาดูกระแสน้ำก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงนี่ได้ ไม่กูเนี่ย
ดูครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นะ
แรง
แรงเลยอะเรากำลังหาทางขึ้นนะฮะ ความสูงก็ยังไม่เท่าไหร่นะ อันไหนวะ
ขึ้นอีกขึ้นอีก
อ๋อ
ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
อันนี้ของเด็กหรือไม่อันนี้ แต่มาเริ่มสูงอยู่นะความสูงก็ยังไม่เท่าไหร่นะเอาละครับ นี่นะฮะ นั่งนี้ เพื่อนข้างล่าง นี่นั่งนี้ ไปครับ เฉียวหัวไป ไม่ไปวะ ไปแล้ว โอ้แรงแรงแรง
โอ้ สะใจมาก
บอกเลยว่าแรง
ดูอยู่ดูอยู่
แต่มัน
ดูซ้ำอีกไหม
ทำได้
พร้อมแล้วครับพ่อแม่
มันเหมือนน้ำหนักยิ่งเยอะมันยิ่งไกลอ่ะ
เฮ้ยหนุกว่ะ
เดี๋ยวน้องรอว่ะ
กูไม่กล้าเฮียกูว่ายน้ำไม่เป็น กูไม่เล่นเหรอ
เดี๋ยวไอ้เนี่ย
ไอ้เหลิมลอง
ไม่เล่นไม่เล่นไม่ว่ายน้ำไม่เป็น
กูว่ายเดี๋ยวกูโดดไปหามึง
มึงกับมอนได้ไหม
ทำไมหรอ
คน save
ใช่ไงเดี๋ยว save
เล่นมาน็อต
รอไอ้เหลิมเล่นกันเดี๋ยวเล่นอยู่อยากเล่นอ่ะ
ไม่ถ้ามันปลดล็อกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะกล้าเล่นแล้วเว้ย
กูขอปลดล็อกชีวิตกูสักครั้งหนึ่ง
พอไอ้เหลิมลงแล้วใช่ป่ะพวกเราขึ้นหมดเลย
1 hour later.
มาแล้วไอ้เหลิมมาแล้วไอ้มอนไอ้เหลิมมาแล้ว
มาแล้ว
มึงกับมอนได้ไหม
ทำไมหรอ
คน save
ใช่ไงเดี๋ยว save
เออไปไปไป
ไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลยสัตว์เร็วมันว่ะมันว่ะ
เร็ว
บอกแล้วมันไอ้สัตว์
แต่ว่า
เหนื่อยจากผู้ช่วยสู่ผู้ถูกช่วย
ใครดึงกางเกงกูตอนอยู่ในน้ำเมื่อกี้
ไม่ผมทีบเลย เรา
น็อตตามมึงตากูแล้ว
ไม่เล่นกลับบ้านแล้ว
ตรงนี้รอ save เพื่อนได้
ไอ้เหี้ยกู้ภัยทั้งสอง น็อตไอ้น็อต save เลย save เลย เออ
ไอ้นี่ทำไมจะว่าเขาเหมือนนักกีฬาทีมชาติ
สบายสบาย
นักกีฬาทีมชาติ
มาแล้ว อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
มันเป็น
แต่ดูคอมากเลยอ่ะใช่ของพี่ลงมาเลยแบบ
มันเป็นไง
ตื่นเต้น
ไอ้เหี้ยตอนกูลงมามันเหินลงมาเมื่อกี้
เหมือนกันตรงนี้ข้อหักตรงนี้มันอันตรายตรงนี้
น้องอึกเลย
No, you just wanna find some kind of lucky pill for free, but you just have to keep showing up. You just keep showing up. Yeah, you just keep showing up. You just keep showing up. It's the only thing, if I know anything, that will set you for life.
ทุกคนมาตรงนี้ไม่ลึก
There ain't no quick fix or book of dirty tricks. There's just plain old
มั่วมั่วมั่ว ขอบคุณน้องเหลิมนะครับสำหรับดอกกุหลาบหอมโซ่
ฝากช่องอัสมูสมิไทม์ด้วยครับแต่กิบเลิมมี
ถึงเวลาแดกหมู
รอเล่นรอเล่นได้ป่ะนี่ไทม์นี่
หมดเลย
หก เก็บไม่ทันนะเฮียหลุดมือไอ้สัส
ทองม้วนสดนะฮะปั๊มปตทสุพรรณใช่ปะ ปั๊มปตทสุพรรณนะทองม้วนสดอุดหนุนกันได้ของเสทาม ที่หมดไม่ให้เลยฮะขับรถแรงหกหมดเลย หมดกิน ไม่ได้กินเลย
มันไม่ได้แค่กินมันปลูกเห็ดไปด้วย
อันนี้คือแหล่งสปอร์
มันจะไป ขึ้นลงขึ้นลาขึ้นเห็ดได้ไง
สดไหม
ไม่รู้โทรถาม มันบึ๊บมันบึ๊บ
กลิ่นแบบดีจัดอะแรงอะไรอะบนเลือดไปเด้อ
โอ้ยเหี้ย
Dreaming of you.
Dreaming of you, dreaming of you, dreaming of you.
แกน่าจริงจังกับพี่อะไรตลกอะไร เหี้ยหน้าขาจริงจังเลยเว้ย
อีเหี้ย
บักหนวดชุบแป้งทอด
แม่บอกทาแป้งแล้วโตมาน่าจะขาว
โคตรสดชื่นเลยโอ้ยนี่อยู่มุมหลบหนี
มากินข้าว
ไม่ breakfast breakfast
ไป
กูก็ไม่คิดว่ากูจะตื่นนะเมื่อเช้าจากการที่กินอะไรไปขนาดนั้น
อยู่หน้าประตู
เมื่อคืนหนักไปอ่ะ
แต่จะตื่นได้นะมึง
ไม่ไหวอ่ะ เอ๋ย
เหนื่อยเป็นไร
แมวไอตัวเมื่อคืนเนี่ย แม่งข่วนกู
ตื่นมาก็เล่นน้ำเลย
ไม่ค่ะมันจะได้สนุกไง
นรก
โอ้โหนี่ขนาดน้ำตรงนี้นะเนี่ย
เร็วมากอ่ะ
เฮีย
เหมือนโดนตบอ่ะ เหมือนโดนตบอ่ะ
ตื่นเต้นอะไร
เคยนั่งมาแล้ว20 รอบตื่นเต้นจัด
มึงไปนั่งอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่เดี๋ยวแวะส่งพหลด้วยนะ
ไปพาย3ที่พายทีละ3ที่ไป
ความมั่งคั่งชื่อเสียงเงินทอง
ก้มหัวนะจ๊ะ
นั่นแหละเป้าหมายเรา พายชนแม่งไง
เขาให้หลบ
เอาเลยหลบ
เขาให้หลบ
โอ้ยยกไม่ได้มันต้องก็ไปยิงยกไม่ได้
ไปเริ่มเชี่ยวแล้วเริ่มเชี่ยวแล้ว
ขวาอยู่
พี่เขา
พี่เขาขอโทษครับพี่
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อนเรา พี่ศูนย์เบี้ยวศูนย์เบี้ยว ขวาปักสวนขวาปักสวนขวาปักสวน
เสียวตีไม่น่าจะมีพายนะ
ขวาสวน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  ขวาปักสวนเนี่ย
ไม่ไปแล้วหัว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว เอามันขึ้นมาก่อนเอามันขึ้นมาก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ขึ้นมาถือ
ไม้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 ปล่อยไม้ก่อนโอ้โห
ปล่อยไม้ตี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 มัน
หัวเข้าอีกแล้ว
เอ้ยไปไม่ไปเนี่ย ไอ้เหี้ยจ้วงสุดแรงเลย อุ้ยชิบหาย
ขวาจ้วงขวาจ้วง
มา
กูไม่ได้แล้วนอนแล้วไอ้สัตว์ มันสายเกิน
เที่ยว
มันสายเกินแก้แล้ววะ มันเกินการควบคุมไม่ไหวจริง โคตรเหนื่อยเลยเมื่อกี้ ไอ้เนี่ยพวกนี้เหนื่อยไหมกรีดเหนื่อย กรีดเหนื่อย
นั่นต้องรอดกลางอ่ะ
ถ้าเข้าไปในนั้นออกมายังไงวะนะ
โอ้โหเหี้ย
ถ้าเข้าไปในนั้นออกมายังไงวะนะ
หายไปคนนึงอ่ะ
ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
มันมีช่วงที่น้ำนิ่งๆไหมครับพี่ น้ำนิ่งๆแล้วแบบโดดลงไปเล่นได้อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวมันจะมีจุดเล่นไปข้างหน้าอีกนิดนึง
อ๋อโอเคได้ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่ผมลงนี่ไม่ใช่จุดเล่นนะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนะมันร่วง
จุดร่วงไง
เนี่ยอากาศประมาณเนี้ยน่าเล่น
ดีกว่าที่เราออกมาตอนเช้าไม่นั้นกลางวันแม่งร้อนเลยฮะ
รู้เรื่องเลยนะไอ้เหี้ย
เช้าอากาศเหมือนแบบปวดขี้อ่ะ
แล้ว
เอ้ยลูลูเดี๋ยว
เดี๋ยว
มาแล้ว
ไป
ไปข้าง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 
ไป
โอ้ยเหี้ยเจ็บนะเดิม
ตีหัว
ไอ้เหี้ย กูติดมึงไปด้วยนะเมื่อกี้
ครับ เพื่ออยากสนุก
นี่สกูบ้า
ไม่ถึงพื้นเลยเนี่ย ตอนนี้ไม่ถึง
<laughs>
เออนั่งกินตรงนู้นนะ มึงไหวไหมเนี่ย
ไปดื้อที่ไหนนะ
มันยั่วป่ะ
โอ้ โหเนี่ยแหละเยอะสุด
อันนี้เย็นอันนี้เย็น
ตอบโตเลยก็ได้
บอกไฟฟูจิสวยอ่ะ
ไม่ใช่เฮีย
มีน้ำฟรีด้วยวะ
ไอ้สัตว์ตัวเฮีย
มีน้ำฟรีว่ะ
ลุงบอกว่าเดี๋ยวปิดก่อนหรืออะไรสักอย่าง
ลุงบอกเดี๋ยวหมดเวลา
มาช้า
ใครไปห้องน้ำป่ะ
เดินไปตรงนู้น
คือข้ามแก่ก่อนได้ครับ
วูคองทีช็อปเปอร์ครับ Very good.
You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop.
ลงบันไดระวังหน่อยมันชัน
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
แน่ไป100 เมตรถึงปากถ้ำ
สูงไม่ต้อง อะไรวะ
บันได
เวียนหัวแล้วอ่ะ
เอาดิ เดี๋ยวมึงเพิ่งมาเดินมาแค่ตรงนี้นะ
ให้ทางขึ้นก็เวียนหัว ทางมันเทลง
เออ
รู้อาจกลิ้งได้ ระวังนะมันชัน
จ้ะ
โอ้ยสวยมาก เอาไงให้จับได้ไหมเนี่ย
จับอะไร
จับเรา
จับอะไรไว้อะ
I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah.
สวยมาก
You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. It's almost like I can't stop.
ชันจัดเลย
เดินชันแบบเลเวลสูงสุด เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาแก่งกระจานนี่เป็นภูเขาที่ทาง MAPLE Channel ซื้อไว้
ไม่ใช่กองดินกองดินตรงนู้น
ไม่เพิ่งตื่นเนี่ยอะไรของมันเนี่ย
โอ้โหแสงแบบดีจัด คุณจะห้องพักด้วยเหรอ
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. Deep in the liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.